ดูทางกองกำลังบูรพานะคะที่ตอนนี้ก็เดินหน้าในการรื้อทำลายสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทยเราที่พื้นที่ของบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วค่ะควบคู่ไปกับการวางตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้เป็นแนวรั้วด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ หลังจากที่ควบคุมพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วได้เบ็ดเสร็จตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาทางกองกำลังบูรพาโดยเฉพาะนะคะทางด้านหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง ก็เดินหน้าในการรื้อทำลายบ้านเรือนแล้วก็สิ่งปลูกสร้างของชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนทันทีเลยค่ะโดยพื้นที่นี้ไม่มีชาวกัมพูชาอาศัยอยู่แล้วเพราะว่าทหารกัมพูชาได้สั่งให้ชาวบ้านทั้งหมดออกจากพื้นที่ก่อนที่จะมีการเปิดฉากโจมตีฝ่ายไทยในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้อนไปเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาทางด้านหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง ก็ส่งทหารช่างเข้าไปรื้อทำลายบ้านพักของทางด้านพันโทโตสรินหรือว่ากำนันลีอดีตสามีเจรัตนะคะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นสำหรับกำนันลีอดีตทหารกัมพูชาถูกระบุว่าเป็นผู้ที่รุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยยึดที่ดินที่ทำกินของชาวบ้านเอามาไว้เป็นของตัวเอง แล้วก็แผ่ขยายอิทธิพลจนทำให้เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านหลังจากการปะทะกันในรอบแรกกำนันลีก็หายสาบสูญออกจากพื้นที่ไปไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นอย่างไรนะคะในส่วนของเจรัตหรือว่านางทองรัตน์อดีตภรรยากำนันลีถูกระบุว่าเป็นตัวการสำคัญที่นำชาวกัมพูชาเข้ามาฮุบเอาที่ดินทำกินของคนไทยเราไปในบริเวณจุดนี้แล้วก็ยังสร้างโกดังสร้างบ้านเรือนของตัวเองทับในพื้นที่ป่าล่าสุดค่ะก็ได้มีการรื้อทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดของเจรัตแล้วเหมือนกันนะคะภาพรวมในการรื้อทำลายสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วตอนนี้คือเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
ค่ะ
เหลือแค่ขั้นตอนในการเก็บเท่านั้นเองค่ะ
อืมนี่ไม่เหลือแล้ว
รื้อหมดเลยค่ะ
ก็เป็นภาพล่าสุดเราเปรียบเทียบให้ดูนะคะบ้านเรือนที่รุกล้ำตอนนี้ถูกรื้อทำลายเรียบร้อยระหว่างที่รื้อถอนทำลายสิ่งปลูกสร้างกองกำลังบูรพามีการส่งทหารช่างพร้อมทีมงานของคุณกันจอมพลังนะคะลงพื้นที่พร้อมกับจิตอาสาเร่งวางตู้คอนเทนเนอร์เพื่อเป็นแนวในการป้องกันชายแดนในพื้นที่สามแนวรบก็คือบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วและคลองแผงสามจุดที่เรายึดคืนมาได้ต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากเลยนะคะล่าสุดทางเพจทางรถไฟสายมรณะระบุว่าทหารนำตู้คอนเทนเนอร์วางเสริมแนวรั้วลวดหนามที่บึงตะกวนอำเภอตาพระยาเช่นเดียวกัน เชิญชวนคนไทยผู้ประกอบการช่วยกันในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ถ้าใครมีกำลังนะคะให้กับทหารเพิ่มเติมได้ไม่แน่ใจว่าทหารเนี่ยยังต้องการตู้คอนเทนเนอร์อยู่อีกหรือไม่ใครพอช่วยได้ก็น่าจะช่วยกันตู้คอนเทนเนอร์เหลือดีกว่าขาดทีนี้ปรากฏว่าไปดูกองทัพกัมพูชาบ้างทางฝั่งของกัมพูชาหลังจากเห็นว่ากองทัพไทยเดินหน้ารื้อทำลายสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำอธิปไตยปรากฏว่ากัมพูชานั่งไม่ติดเหมือนกันนะคะออกแถลงการประท้วงกระทรวงการต่างประเทศและสหปฏิบัติการนานาชาติแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาออกแถลงการประท้วงประเทศไทยโดยอ้างว่าปฏิบัติการดังกล่าวของเราละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาขอให้ประชาคมระหว่างประเทศและทั่วโลกจับตาอย่างใกล้ชิดแถลงการของกัมพูชาระบุว่าหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิง
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพไทยปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเขาอ้างว่าบางจุดเนี่ยไทยล้ำเข้าไปในดินแดนของกัมพูชาอย่างชัดเจนและบางจุดก็เลยเส้นเขตแดนที่ฝ่ายไทยอ้างอิงมีการยกตัวอย่างนะคะพื้นที่จังหวัดบันเตียเมนเจยบ้านเปรยจันหรือว่าจริงๆก็คือบ้านหนองหญ้าแก้วบ้านจกเจยหรือหนองจานและบ้านตรอกวนหรือว่าบึงตะกวนฝั่งจังหวัดโพธิสัตว์กัมพูชาอ้างว่าไทยรุกล้ำในพื้นที่บ้านโอพลุกดอมเรยหรือว่าพื้นที่บ้านสามหลังและจุดผ่านแดนถาวรบ้านธมดาหรือว่าบ้านท่าเส้นส่วนพื้นที่จังหวัดพระวิหารเขาอ้างว่าเรารุกล้ำในพื้นที่ช่องอ่านม้าหรือว่าอาเซะและตาทวารหรือว่าช่องตาเท่าและพนมโตรบหรือว่าภูมะเขือส่วนจังหวัดอุดรมีชัยอ้างว่ามีการรุกล้ำพื้นที่โอเสม็ดหรือว่าช่องจอมวัดคณาหรือว่าปราสาทคณาปราสาทตาควายและปราสาทตาเมืองทมค่ะ
โดยทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาออกมาระบุนะคะบอกว่าได้ยื่นหนังสือประท้วงอย่างรุนแรงที่สุดต่อรัฐบาลไทยต่อการวางกำลังการยึดครองและการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ดังกล่าวพฤติกรรมต่างๆของกองทัพไทยฝ่าฝืนแถลงการร่วมของ จี บี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ระบุว่าห้ามยั่วยุและห้ามการใช้กำลังทุกรูปแบบต่อประชาชนและพื้นที่พลเรือนแถลงการยังระบุด้วยว่ากัมพูชามีหลักฐานในภาพถ่ายดาวเทียมที่เห็นชัดว่าทหารไทยได้รื้อถอนบ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างต่างๆของประชาชนรวมไปถึงโครงสร้างทางวัฒนธรรมของกัมพูชาโดยเฉพาะในหมู่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วและบึงตะกวนรวมถึงพื้นที่ธรรมดาด้วยค่ะการยึดครองพื้นที่หลังการหยุดยิงรวมไปถึงการทำลายบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนส่งผลให้ประชาชนกัมพูชาที่พลัดถิ่นจำนวนมากถูกลิดรอนสิทธิในการกลับสู่ถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมถือเป็นการละเมิดหลักการพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายมนุษยธรรมและกฎหมายสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงในตอนท้ายนะคะทางกัมพูชายังได้เรียกร้องให้ไทยเรายุติกิจกรรมทางทหารทั้งหมดทันทีรวมไปถึงถอนกำลังและยุทโธปกรณ์ออกจากดินแดนของกัมพูชาเคารพอำนาจหน้าที่ของ เจ บี ซี และปฏิบัติตามข้อตกลงในการหยุดยิง และแถลงการร่วมต่างๆอีกด้วย โดย โดยใช้ความสุจริตใจค่ะ